โอเคครับผมทุกคนต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft ว่านอนก่อน <laughs> เข้ามาทีไรมืดทุกที ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะไม่มืด คือ ครั้งที่เราผมบอกว่าผมจะทำอะไรนะผมลืมไปละ เอ้ยช่างมัน เดี๋ยววันนี้เราจะหา Enderman กัน นี่ฟาร์ม Nether Wart ผมปลูกไว้แล้ว แล้วผมก็ได้ปรุงยาเล็กๆน้อยๆอันนี้ยาที่ผมปรุงนะจะมียาแข็งแรงกับยาทนไฟ สามนาที คุณคุณเหมือนมี redstone น่าจะจำไม่ได้ redstone หรือ glowstone นะเออช่างมันเถอะ อันนี้ก็คือเพิ่งเข้าเกมกันมานะ อันหนึ่งจะขอ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอก่อน คลิปที่แล้วเสียงเบาไปหน่อยขอโทษด้วยครับพอดี อ่ะช่างมันเถอะ คือ ผมรำคาญไอ้ลูกส่องนี้มากเลยอะ คืออะไร คือบั๊กหรืออะไร เอ้ยอย่าบั๊กงี้ดิ อ่ะช่างมันเถอะ งั้นเราไม่ถือ อืม ไหนดูซิ เรามี glowstone อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเนิร์ดเนิร์ด อันนี้หนังสือชัด คือตอนนั้นผมไปลงถ้ำไว้แล้วผมไปเจอโกสปอน เป็นกรงสปอนของแมงมุม ซึ่งผมได้ไอ้นี่ไปแล้วล่ะ ปิด เอา glowstone มาทุบสักหน่อย เดี๋ยวผมขอไอ้นี่นี่หน้าจอหน่อยนะทุกคนมันดูแบบ มองใกล้ไปอ่ะ เออ สักแปด เปิดสักแปดสิบก็พอ แปดสิบ แมวแปดเอ็ด แปดสิบ โอ้ย กดผิดเลย โอเค แค่นี้พอ นี่ วิว ไหนเราเอาขอโกสโตนหน่อย เอายานี้มาสิ ถูกไหม อย่างอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่า glowstone เป็นที่ไอ้ทำไอ้นี่หรือเปล่าไอ้อะไรนะ ฮัลโหล ทำไมไม่ปรุงอ่ะ อ๋อ ผมว่านะ glowstone เป็นที่ทำขั้นสองแน่เลย ไหนดูซิใช่ไหม นี่ไงใช่เด้อทุกคน โอเคงั้นผมก็มีความคิดละ ละ เอายานี้มาอีกสองขวด จะได้ตีแรงๆหน่อย จะว่าไปเราเคยขุด redstone มาบ้างไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เคย ผมว่าน่าจะไม่เคย โอ้โห เนื้ออย่างเยอะไม่เคยเผาเลย อ๋อ นี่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  redstone มีมี แทนเสามีถึงสี่เสาเลยเหรอ ผมว่าผมจะลองเอาไป warp กับนรกดู มันเหลือหนึ่งนาที แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เท่า เป็น redstone redstone น่าจะเพิ่มเวลา แป๊บนึง ต้องเอานี่มา แล้วก็นี่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้อยู่สามนาทีนะทุกคน เอ่ม กินน้ำก่อนแล้วกัน รู้สึกขาดน้ำมากตอนนี้ คือตอนนี้เบส ไอเบสเราก็เยอะแล้วแหละ เราเราขาดแค่ Enderman เอ้ย Ender Pearl อ่า ใช่ด้วยทุกคน อันนี้เพิ่มเวลา โอเค งั้นเราก็มีทนไฟที่นานขึ้น เอานี้มาสิ เออ ช่างมันเถอะ เฮ้ย ถ้ากินอันนี้ค่าน้ำจะเพิ่มไหม อันนี้ยังไม่เคยลองเลย สักครู่ทุกคน กดไลค์ไม่ค่อยติดเลย เดี๋ยวงั้นเราเอาไปชื่อนี้ก็ได้มาด้วยเดี๋ยวเอาอะไรเก็บดี กระดูกเก็บไปก่อน ขวานอันนี้ ขวานเหล็กเก็บไว้ก่อน ไปทุกคนไป เดี๋ยวเราไปนรกกันอีกทีหนึ่ง รอบนี้ผมจะไปตั้งเสาวาร์ป แท่นวาร์ปไปเลย แป้นพิมพ์ขึ้นช้า ไปหา Ender Ender Pearl Pearl เก็บ หายเดอร์แมน หายเดอร์แมน Ender Pearl เก็บได้เป็น เป็นแต่คำว่าแมน โห วาร์ปมาเลย ปืนนี่น่าจะใช้กับ Enderman ไม่ได้ฉันต้องใช้ขวาน แต่จะว่าไปปืนเราไม่ค่อยใช้อยู่แล้วงั้นเราเอาเก็บ จะได้ ลืมสี ไอ้พวก นี้มันต้องใช้สีทุกคน อันนี้ไงนี่ไงมีสีแดงให้อยู่ โอเค เดี๋ยวนะ ทำไปสำหรับเผื่อที่ว่า นี่นะตอนนี้เรามีสีอะไรบ้าง สีแดงมียัง ยัง สีฟ้าสีฟ้ามีแล้วก็คือตรงนี้โอเคงั้นเราไป เอ่ม อันนี้สีอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราออกมาดูก่อนก็ได้ว่าเป็นสีอะไร ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะว่าคลิปนี้เสียงเราจะเบาหรือเปล่า ฟึบอ๋อสีขาว มีแม่สีขาวมีให้ไหม โอ้โถไม่มี สีน้ำตาล โอ้ ยสีดำเอามีสีดำดิโอ้มีเยอะด้วย ใครไปหามาจากไหนนี่ ไหนดูซิสีดำกับสีแดง โอเค ไปไปไป ตรงนี้ลืมปิดฮะ ที่ <laughs> เอ้ยก็ถือทำไปได้ ไปเข้านรกแล้วเราจะไปหา Enderman กัน จี๊บ โผล่ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นคืออะไรนะ เฮ้โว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 ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะจังเนี่ย ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย เอามาดิจะทำไอ้อะไรนะ ยากันไฟ แล้วก็ไม่ได้ลืมเอายามาอีกโอ้ตาย โอ้ยมองไม่เห็น ไอ้พวกนี้นี่มันตัวดำดำดำ ไอ้ไอ้ขอขอฆ่ามันก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะไปลำบากทีหลังให้ผมทีหลัง โอเคน่าจะหมดละ ไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อน อันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บ สีย้อมสีย้อมไว้กับตัว และผมเอา glowstone กับ redstone มาทำไมเนี่ย ไปทุกคนขึ้นก่อน เออจะว่าไปน้ำมันก็หมดเร็วอยู่นะ ไปเดี๋ยวเรา กินน้ำแป๊บนึงกินน้ำแป๊บนึงอีกสองขวดเต็มเลย ผมว่าหลบก่อนดีกว่า ตอนนี้ไม่อยากปะทะ เรียบร้อย ยิงใครไหม ยิงใครไหม ไม่ยิงเนาะ ใช่ปะ ลบบุ้ม เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปปักแท่นวาร์ปไว้ที่กรงสปอนอีกจุดหนึ่ง ไหนข้างหน้ามีวิเทอร์ ขอล่าหน่อยแล้วกันเผื่อได้หัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ได้มาแล้ว <laughs> เอ๊ะ เกาะเอ็นเท้าก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีต่อกินอาหารแป๊บ ใส่หมวกอันนี้แทนก่อนนิดนึง แล้วของเต็มงี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแยกทีหลัง แต่ตอนนี้ กรงสปอนอยู่ฝั่งไหน น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง จำไม่ได้ละ ถ้าจำไม่ผิด ผมว่ากรงสปอนน่าจะทางนี้ ใช่ไหม ใช่ด้วย โอเค ติดท็อตแล้วมันไม่เกิดหรอก อืม ภาวนาสิ สีแดงแล้วกัน นรก อ๋อ ต้องกดข้างล่าง เดี๋ยว เอาใช่ไม่ได้เหรอ โอ้โธ่ เสียดายอ่ะ คลิกปุ๊บหะ คลิกปุ๊บ ล่วงปั๊บเลยไอ้นี่ แป๊บหนึ่งทุกคน โยนของไม่จำเป็นทิ้งก่อน อันนี้พัวพัวทิ้งไปก่อน ผมยังไม่ใช้ กระดูกก็ทิ้งไปก่อน โอเค แค่นี้แหละ ใช่ครับ เบส เบสกับแม็กมาคิว หืม ไอ้พวกนี้ทำไมมันเยอะจังอะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเบลมปรับ ฝ้าเอ้ยแต่ก่อนก่อนอื่นขอ ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง ฮัลโหล เฮ้ยช่างมาเถอะ ไปตรงต่อจำได้ ความจำดี ข้างหน้ามีเบสกี่ตัวนะ เอ้ยไม่ใช่เบสสิ มันชื่อวินเทอร์ แม่ตีกายพันลิ วินเทอร์อีกตัวนึงอะ ดาบไม้ ดาบไม้สิ ดาบไม้สิ ดาบไม้ แม่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแร่อะไรอะ นี่แร่อะไรอะ สีชมพูน่ะนะ ตรงนั้นนะเห็นไหมทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะ ภาวนาอย่ามีอะไรมาตีหลังตกนะ ขอบล็อกก่อน โชคดีที่เวอร์ชันมือถือมันสามารถทำงี้ได้ เจ็บ เจ็บ เดี๋ยวผมจะลองไปขุดแร่ เอ้ย แร่นี้ไม่เคยเห็น ต่อทางให้ดีๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวร่วง ขากลับก็อย่าเพิ่ง อย่าเผลอถือพี่แอ๊กล่ะ เดี๋ยวร่วงอีก ไอ้นี่ก็ร้องจังเลย โอเค แค่นี้สินะ ไปแล้วจ้า อู้ ร่วง ร่วง ไม่น่ารอด ไอ้แก๊สนี่ เดี๋ยวทุกคน ถืออะไรวะเนี่ย โอ้โห แป๊บหนึ่ง บักยันปืน ไม่ต้องใช้แล้ว ไอ้ปืนเนี่ย ไปเก็บของ เอามาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไฟกำลังคอก เนี่ย มาสิ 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 เล่นแบบนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย เล่นแบบนี้ก็ได้เนี่ย อ่ะ ยิงมาอีก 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 เรื่องของ ไม่ใช่หายหมดปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดยิงได้แล้ว อ๋อ ลืมไปมันเป็นหลุมศพ ว่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุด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  ทุกคน ทุกคน ผมจะตายไปหนึ่ง ทุกคน ขอวิ่งก่อน ขอ ขอสจวตหนีก่อน ว้าย กลัวอะไร เป็นหลุมศพสักที เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นหลุมศพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี่ยวแห้งตาย อ๋อ ช่าง เฮ้ย ถ้าผมไม่ช่างครับ ผมสู้ครับ ถึงเวลาแล้วแหละ สองยานี้ค่อยมีประโยชน์หน่อย น่าจะทำยาสปีดมาด้วย อืม ธนูมาเผื่อไว้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ เออเออ นี่ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนูอยู่นี่ อันขวานเอามานี่ โอ้ ดาบยังอยู่ ธนูมารวบรวมหน่อย ธนู ธนูมารวบรวม ไป เราจะไปเก็บของของเรา แค่ผมสิ พี่ผมไม่ไปละ บอกเลยว่าทีเดียววินเทอร์ล่วงแน่ เดี๋ยวเราไปเก็บของให้พี่ของเราก่อน เพราะว่าของเรามันเป็นแค่โลงศพ เดี๋ยวค่อยแบ่งแยกของไม่จำเป็นตอนที่หลัง มาเลยรอบเนี้ย ทนไฟเนี่ย ว่าไงเบส ทำอะไรไม่ได้แล้วสิเบส ไม่ติดไฟเบส อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ไม่สน เราไม่สน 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 เรา เรา เราไปหน้าอย่างเดียว เราไปหน้าอย่างเดียว ไงเวนเทอร์ ได้ข่าวว่าซ่าเหรอ ได้ข่าวว่าซ่าเหรอ อุ้ย ตีแรงอยู่นั่นเนี่ย อุ้ย อืม เราควรละเลิก เอ้ย เราไม่ควรห้าว เราควรเอาขวาน เราควรเอาเหล็ก เหล็กเรา นี่แอบไม่พ้นหรอกจ้า เอ้ยมันหลอกเราก็มีนี่ ไม่ยอมครับ แต่ขอยากันไฟหน่อยแล้วกัน เพราะมันน่าจะมีประโยชน์กว่า ปรุงใหม่ได้ไม่กลัว กินยาทนไฟก่อนเลย มีเสียงปรสิต เอ๊ะ เราลงศพเก่าเราจะหายไหมเนี่ย ถ้าเราตายรอบสองเนี่ย ซัดหมดเลยตอนนี้ เอ้ย เอ้ย เราไม่ควรสนใจมัน แต่สงสัยอย่างหนึ่งทำไมเบสมันตีแรงจัง โคตรเยอะเลย ไปเอาลงศพเก่าแล้วก่อน ลงศพใหม่ว่าว่าทีหลัง นี่ดาบบักขอซ่อมหน่อยแล้วกัน เออ อย่างน้อยก็มีประโยชน์หน่อย ปล่อยพี่ผมนอนไปเลยเพราะยังไงมันก็ตื่นให้อยู่แล้ว มาเบรด ห้าวยะ ตอนนี้เราไม่ควรห้าวกับไอ้พวก Wither นะ เอ้ย ยังมีอีกกุญแจหนึ่ง แสดงว่าโลงศพเก่าเรายังยังอยู่มั้ง อยู่ไม่อยู่ไม่สนอะ สน สนแต่ว่า โอ้มันตีทีหายไปครึ่งเลย แล้วนี่โลงศพใครเนี่ย น่าจะโลงศพพี่ผม ผมไม่ใช่คนที่ท้ออะ แต่สงสัยอย่างหนึงคือจะลงมาไปเอาของไง เออ ลืมไปเรามียากันไฟนี่ เก็บของให้พี่เราก่อน แล้วเราค่อยไปเก็บของตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้ใส่ เราไม่ได้ใส่เกราะ เราไม่ได้ใส่เกราะ แล้วดูโลงศพ โอ้ย โคตรเยอะเลย หนีก่อน อ้าวหนีมาเจอแร่ใหม่ แร่มอด เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมของ เตรียมของ เตรียมขวาน เตรียมอะไรให้เรียบร้อย เป็นแค่ธนู เป็นแค่ธนู โอเค ของหายบางอย่าง แล้วทำไมเราไม่ใส่เกราะทอง เออ อันนี้ดาบ น่าจะดาบพี่ ดาบ น่าจะดาบผม อ่า ไม่รู้เอารวมไปก่อน ขอกินน้ำก่อนแล้วกัน แต่รู้สึกเหมือนว่าพี่ยักษ์ผมจะหายนะ งั้นไม่เป็นไรเราใช้ของเหล็ก เดี๋ยวนะ ลบหน้าไอ้เดแวร์อยู่ทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ แร่อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น เอเดอร์แมน อ๋อ โดนไฟ เฮ้ย ซี เอ ที ขอค้นหาก่อนแป๊บนึง ซี เอ ที แล้วก็ อันนี้เหรอ อ้าว เด้งทุกคน โอ้ย เด้งอีกแล้วอะ เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละทุกคน งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเด้งอีกแล้ว เดี๋ยว น่าจะลงมังกรไม่ได้ ผมเคยลงไปหลายรอบแล้วกับไอ้แมปอื่นๆ ที่เล่นมาก่อนหน้านี้ งั้นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เข้านานอะ บายทุกคน เดี๋ยวฝากกดไลค์ช่องพี่ผมด้วย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องพี่ผมไว้ให้ข้างล่างนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราล่าหัววิเทอร์กัน